นะครับน้องนัทอะไรเนาะน้องนัทหรือพี่นัทวะ ผมไม่รู้จักนะครับผมไม่รู้จักว่าอายุเท่าไหร่ขอรู้รู้จักอยู่ในวงชงเก้นะครับน้องนัทก็มาแรงมากนะครับ มาแรงมากนะครับมักเขาเบิร์ดอะไรตะกี้กัน วงสิงสะออนนั่น เอ้ยเชื่อช่ำเชื่อช่ำเชื่อช่ำบ่ท่านนกันหนีไปทางไหมถ้าเบิ้งแกมาพีกเวียดนามมาใหม่ปั๊บจะได้มามาแกมาพีกคือเก่าถ้าเบิ้งเนี่ย ถ้าเบิ้ง เป็นยังซี่ เอฟ ซี บ้านสิงห์เป็นอย่างนี้ตลอดผมผมรู้สึกเฉยๆนะ เวลาเห็นเขาแบบตื่นเต้นอะไรสักอย่างเนี่ย จริงๆผมผมผมรู้สึกไม่ เดี๋ยวเขาก็ไปทางใหม่เหมือนเดิมตั้งแต่ไอ้บ่าวเสื้อส้มละตั้งแต่บ่าวเสื้อส้มแล้วก็ไปอะไรทางอ่ะ ทางอะไรทางเวียดนามช่วงนั้น อ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นปั๊บแล้วมีคนตื่นเต้นปั๊บคนลง TikTok ปั๊บคนตื่นเต้นกับตื่นเต้นได้มันตื่นเต้นอ่ะ อ่ะมึงใช่หรือมึงอ่ะอ่ะ ตามกระแส <laughs> หล่อก็ใช่นะครับอันนี้ยอมรับว่าเขาหล่อจริงๆน้องนัทพี่นัทไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ นะครับก็ไม่เขาเขาก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ นะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้ารักเขาก็อยู่กับเขานานๆเข้าใจไหมตั้งแต่บ่าวเสื้อส้มละ ไอ้ฟงอ่ะ มือเป่าแทมเป็ดแป๊ดแป๊ดแป๊ดโอ้โห หล่อจริงหล่อจัง หล่อเกินเบอร์ทุกวันนี้แหละ ไม่สนใจเขา มีไหมทุกวันนี้พูดถึงไอ้เด็กเสื้อส้มอ่ะ คือกูจะชอบทั้งหมดเลยใช่ไหมในค่ายเนี่ย ชอบมากชอบหมดทุกคน ใช่ไหมจะชอบหมดทุกคนใช่ไหม เนี่ยไอ้ ชงเนี่ย ชงไปลดความอ้วนมาปั๊บชงรออีกชอบ <laughs> เอฟซีบ้านสิงห์อย่าไปจะไปพีกบลูท่านอย่าไปพีกดูท่านเบิดแล้วนะ มักไปเบิด ชอบไปหมด ทุกคนที่ไม่ใช่แฟนตัวเอง <laughs> ใช่ไหม รักทุกคนยกเว้นแฟนตัวเองที่อยู่ที่บ้าน แล้วเอาคนในค่ายสิงห์ไปเปรียบเทียบกับ แฟนตัวเองที่นอนอยู่บ้านนะฮะจะประมาณนี้ เฮ้อตั้งแต่แรก เฮ้อ เฮ้อคักเฮ้อเนี่ย จีเฮ้อได้ยักมือเนี่ยตาเบิ้งเนี่ย จะเห่อได้กี่วัน ขอให้เห่อเป็นปีเถอะนะน้องนัทนัทพี่นัทนึกไม่รู้จักอายุเท่าไหร่ไม่รู้จักว่าอายุเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเห่อเห่อไม่เป็นปีสองปีนุ่น ไม่ใช่เห่อสองวันสามวันแล้วก็ไป เข้าใจไหม ดูเบิร์ด เอฟ ซี พันสิงห์อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นะครับ อายุสามโอน้องผมน้องผมสี่ปี โอ้ผมผู้แก่น้องผมสามปีเลย แต่ว่าผมแก่แล้วนี่ผมยี่สิบหกแล้วนะครับ เห่อมานานแล้วนานแล้วครับ อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า ขอนอกใจนุกดลแป๊บ ขอนอกใจป้าปาแล้วแป๊บ มันสีเฮอได้จักมือ มาเขากรีดกัดกรีดกัด พอนานไปก็เหมือนเดิม ตั้งแต่บ่าวเสื้อส้มแล้วผมเห็นแล้ว ทุกวันนี้ไม่เคยเห็นไม่มีใครแบบว่าบ่าวเสื้อส้มหล่อเลย ใช่ไหมไปไหนอ่ะ อ่ะบ่าวเสื้อส้มจำได้ไหม รอบนั้นผมจำได้นะที่อ่ารอบกองไฟคอนสิงห์เรคคอร์ดอ่ะ แพนไปหาบ่าวเสื้อส้มหน่อยสิแพนไปหาบ่าวเสื้อส้มหน่อยสิ แพนไปหาบ่าวเสื้อส้มหน่อยสิ แน่ทุกวันนี้แหละ <laughs> หายเขาจีบเมฆกันหมดเลย <laughs> ใช่ไหม เออบ่าวเสื้อแดงเขามีแฟนแล้วนะครับ บ่าวเสื้อแดงเขามีแฟนแล้ว เลย <laughs> แล้วจะเอาออกเอาเข้าทำไมนะ